คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางตามสถิติย้อนหลังความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ โปรดใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณในการรับชม
ชายโอม channel สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชายโอม channel นะครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สี่กุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีนะครับ ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับ ที่เอายกแผงนะครับ สูตรของเรายังเดินอยู่นะครับเจ็ดศูนย์นะครับ ของเราเข้าเจ็ดศูนย์ ผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์แปดห้านะครับ เรายังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับ ชุดสรุปของงวดที่แล้วนะครับ เจ็ดศูนย์แปดห้า ของเราคู่วิน สิบห้า คู่นะครับ เข้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนตัวเด่นวิ่งรูดนะครับ ของเราเน้น สอง กับ สาม หลุดนะครับ สูตรหลุด รอบนี้เราจะใช้เด่นวิ่งรูดตัวชุดใหม่นะครับ สูตรใหม่ ส่วนชุด สิบห้า คู่นะครับ เข้า เจ็ดศูนย์ ตัวรองนะครับ เรายังตามสูตรเดิมอยู่นะครับ สูตรของเราเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นะครับ ของเราเข้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็ แปดเก้า ของเราเข้า สอง คู่ งวดต่อมา เก้าหกแปดห้า ของเราได้คู่ แปดห้า นะครับ งวดต่อมา แปดสี่ศูนย์หนึ่ง ของเราเข้า แปดสี่ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ครับ เข้า สอง ชุด งวดต่อมา ศูนย์เก้าสามสอง ของเราเข้า ศูนย์เก้า นะครับ งวดที่ห้านะครับ ผลรางวัลที่ออก สามสี่สามเก้า สูตรของเราเข้า สามสี่ นะครับ ได้คู่ล่างนะครับ เรามาดูงวดที่หกกันครับ งวดที่หก ผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์สามเก้า สูตรของเราได้ทั้งคู่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็คู่ สามเก้า นะครับ ได้สองคู่ งวดล่าสุดนะครับ คืองวดที่ผ่านมา ผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์แปดห้า ของเราได้คู่ เจ็ดศูนย์ ล่างนะครับ ช่วงนี้ลาวพัฒนาจะออกซ้ำนะครับ ออกเลขซ้ำๆอยู่ เรามาดูงวดที่แปดนะครับ จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรการคำนวณนะครับ เราจะใช้ผลรางวัลของงวดที่แล้ว เจ็ดศูนย์แปดห้า เราจะใช้หลักสิบ บวกหลักหน่วย บวกเลขคงที่ แปด บวกหนึ่ง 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 บวกสี่ แล้วก็บวกสองนะครับ หลักสิบคือแปดหลักหน่วยคือห้านะครับแปดกับห้าเป็นสิบสามนะครับบวกแปด ได้ยี่สิบเอ็ดเราเอาหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสองได้สิบคือเลขศูนย์นะครับ หลักหน่วย สูตรครบสองตัวบนล่างนะครับคำนวณแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ เป็นคู่วินนะครับชุดวินสิบห้าคู่นะครับ สิบห้าคู่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ งวดนี้รอบนี้นะครับแอดจะใช้เด่นมาตัดนะครับเด่นเป็นสูตร สูตรใหม่นะครับ สูตรเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นะครับ เดินพร้อมกันกับสูตรวินนะครับ เราได้เด่นแปดนะครับรอบต่อมา เก้าหกแปดห้า ของเราได้ทั้งห้ากับแปดงวดต่อมา แปดสี่ศูนย์หนึ่ง ของเราเข้าแปดนะครับ งวดต่อมา ศูนย์เก้าสามสอง ของเราเข้าทั้งเก้าและสองนะครับ รอบต่อมา สามสี่สามเก้า นะครับรอบนี้ ของเราเข้าเลขสามนะครับ เด่นสูตรนี้จะเป็นสูตรสองตัวนะครับ มาได้ทั้งบนและล่าง เรามาดูงวดที่หกกันครับงวดที่หกผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์สามเก้า นะครับ ของเราเข้าทั้งศูนย์และสามนะครับ รอบที่เจ็ดคืองวดที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์แปดห้า นะครับ ของเราเข้าศูนย์นะครับ เรามาดูงวดที่แปดกันครับจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณสูตรเด่นกันนะครับ สูตรเด่นเราจะใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยและบวกเลขคงที่แปดและบวกสามนะครับ หลักสิบคือแปดหลักหน่วยคือห้านะครับ แปดบวกห้าได้สิบสามนะครับ สิบสามบวกแปดนะครับ ได้ยี่สิบเอ็ดเราเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับเอาหนึ่งมาบวกสามคงที่ได้สี่นะครับ เด่นนะครับ คำนวณแล้วได้หนึ่งกับสี่ เรามาดูชุดสรุปเด่นนะครับ เด่นบนล่างชุดครบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์นะครับ ส่วนเด่นวิ่งรูด ของเรานะครับ ได้หนึ่งกับสี่ เรามาดูชุดวินสิบห้าคู่ของเรานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ จับคู่แล้วจะได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง แปด สอง ศูนย์ สาม สี่ สาม แปด สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ แปด ศูนย์ นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเน้นของเราจะ หนึ่ง กับ สี่ นะครับ จะเป็นตัวสีแดง ส่วนตัวรองนะครับ จะเป็นตัวสีน้ำเงิน ทั้งหมดมี สิบห้า คู่นะครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกท่านใดจะเอาเด่นของอาจารย์ท่านอื่นมาช่วยตัดก็ได้นะครับ ส่วนตัวเน้น หนึ่ง กับ สี่ ของเราก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ส่วน สี่ ก็จะมี สอง สี่ สาม สี่ สี่ แปด แล้วก็ สี่ ศูนย์ นะครับ ทั้งหมดมี เก้า คู่นะครับ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ขอย้ำนะครับ สูตรทุกสูตรคำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ผิดถูกแอดต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ คำนวณย้อนหลังเข้าทุกงวดนะครับ ส่วนจะเดินต่ออีกหรือไม่เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ชุดเน้นชุดวัดใจของเรานะครับ รอบนี้มีทั้งหมด สาม คู่ มี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แล้วก็ หนึ่ง แปด นะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนนำไปใช้ควรใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและช่วยสนับสนุนตลอดมานะครับ แอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ